องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ดูแลประชาชน
ได้รับการตอบรับดีมาก ตลาดนัดอบจ.ธงฟ้าราคาประหยัดที่จัดขึ้นครั้งแรกเพื่อลดค่าครองชีพประชาชน และจัดเป็นประจำทุกวันเสาร์และอาทิตย์แรกของเดือนต่อเนื่องจนถึงธันวาคมนี้ เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้จัดกิจกรรม ตลาดนัดอบจ.ธงฟ้าราคาประหยัดขึ้นเป็นครั้งแรก ภายในบริเวณพื้นที่อบจ.ภูเก็ตหรือศาลากลางจังหวัดภูเก็ตหลังเก่า ซึ่งนายที่วัดศรีดอกบวบ รองนายกอบจ.ภูเก็ตได้ลงพื้นที่พบปะพ่อค้าแม่ค้า และประชาชนที่มาเลือกซื้อสินค้าราคาประหยัดภายในงาน ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคัก มีพ่อค้าแม่ค้านำสินค้ามาจำหน่ายที่หลากหลาย และประชาชนได้ออกมาจับจ่าย เลือกซื้อสินค้ากันจำนวนมากตลอดการจัดงานทั้ง2วัน สำหรับตลาดนัดอบจ.ธงฟ้าราคาประหยัดอบจ.ภูเก็ตจัดขึ้นเป็นประจำทุกวันเสาร์และอาทิตย์แรกของเดือน ตั้งแต่เดือนกันยายน ต่อเนื่องจนถึงเดือนธันวาคม 2566 นี้ เพื่อเป็นการช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชน โดยครั้งแรกได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 19-20 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา ณ อบจ.ภูเก็ต ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตหลังเก่า ในช่วงเวลา 7 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา ภายในตลาดมีสินค้ามากมาย อาทิ ไข่ไก่เบอร์ 3 แผงละ 125 บาท หมูเนื้อแดงกิโลกรัมละ 125 บาท น้ำมันพืชขวดละ 43 บาท และผักปลอดสารพิษจากเกษตรกร จบกันไปอย่างสวยงามสำหรับกิจกรรมกินดีกินหรอยถอยห่างโรค และกิจกรรม 3 อำเภอ 3 อ อบจ.ภูเก็ตถาวิ่งครั้งที่ 3 ซึ่งจัดขึ้นณอ่างเก็บน้ำคลองกระทะ สำหรับกิจกรรมกินดีกินหรอยถอยห่างโรค และกิจกรรม 3 อำเภอ 3 อ อบจ.ถาวิ่งทั้ง 3 ครั้งของอบจ.ภูเก็ตในปีงบประมาณ 2566 ได้รับการตอบรับที่ดีจากชาวภูเก็ต โดยครั้งสุดท้ายของปีงบประมาณ 2566 จัดขึ้นณอ่างเก็บน้ำคลองกระทะ ตำบลฉลอง อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2566 นายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานเปิดกิจกรรม กินดีกินหรอยถอยห่างโรค และกิจกรรม 3 อำเภอ 3 อ อบจ.ท้าวิ่ง ตามโครงการประชาชนภูเก็ตสุขภาพดีด้วยวิถี 3 อ อาหาร ออกกำลังกาย อารมณ์ ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ อ่างเก็บน้ำคลองกระทะ ตำบลฉลอง อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต โดยนางสวลักษณ์จันแก้ว รองปลัดอบจ.ภูเก็ตกล่าวรายงาน ซึ่งมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ เจ้าหน้าที่อบจ.ภูเก็ต และประชาชนเข้าร่วมจำนวนมาก ทั้งนี้กองสาธารณสุขอบจ.ภูเก็ต จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้บริโภคอาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ โดยการสาธิตการทำอาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ รวมทั้งหันมาสนใจใส่ใจสุขภาพของตนเอง ด้วยการออกกำลังกายเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ โดยในปี 2566 มีการจัดกิจกรรมจำนวน 3 ครั้ง ครั้งที่ 1 ในวันที่ 24 มิถุนายน 2566 ณ อ่างเก็บน้ำบางวาด ตำบลกระทู้ อำเภอกระทู้ ครั้งที่ 2 ในวันที่ 22 กรกฎาคม 2566 ณ อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำ ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง และในครั้งที่ 3 จัดขึ้นวันที่ 19 สิงหาคม 2566 ณ อ่างเก็บน้ำคลองกระทะ อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ตอบจ.ภูเก็ตจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการครูกอและครูขอ CPR จังหวัดภูเก็ต เพื่อพัฒนาทักษะการปฐมพยาบาลฉุกเฉิน และการกู้ชีพขั้นพื้นฐานระดับครูผู้สอน เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2566 นายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการครูกอและครูขอ CPR จังหวัดภูเก็ตประจำปีงบประมาณ 2566 กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการครูกอ CPR ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 16-27 สิงหาคม 2566 ณ ห้องประชุมศูนย์การเรียนรู้ลานมังกร ตำบลตลาดใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต โดยมีผู้บริหาร สมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข อบจ.ภูเก็ต เข้าร่วม กองสาธารณสุข อบจ.ภูเก็ต จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการครูกอ CPR ระดับครูผู้สอน โดยมีวิทยากรจากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนด้านการแพทย์ฉุกเฉิน โรงพยาบาลสะพานน้อย และอาสาสมัครสอนช่วยชีวิต ซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านการสอนการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน CPR เพื่อพัฒนาทักษะการปฐมพยาบาลฉุกเฉิน และการกู้ชีพขั้นพื้นฐานระดับครูผู้สอน ให้แก่กลุ่มเป้าหมาย ซึ่งเป็นบุคลากรของกองสาธารณสุขอบจ.ภูเก็ต และเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานเกี่ยวข้องด้านระบบการแพทย์ฉุกเฉินในจังหวัดภูเก็ต เพื่อให้สามารถถ่ายทอดความรู้และทักษะการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน ให้แก่ประชาชนในจังหวัดภูเก็ตต่อไป